กราบสบายดีจ้าค่ะ สบายดีพี่น้อง <laughs> มานั่งถ่าคนบางคนพี่น้อง ไผล่ะ มานั่งถ่าไผอยู่ไส ขึ้นมาสวรรค์พี่น้อง ขึ้นมาสวรรค์นะ ขึ้นมาสวรรค์ ทุกคนก็อาจสิคุ้นเคยนะจ๊ะ นี่ก็คือสนามบินสะหวันนะเขตจ้า ขึ้นมาลัดหวานใจอีกแล้วเนาะ พัดสิว่าอีก บ่แม่น พี่น้องอย่าคิดไกลกว่านางหลาย หลายๆ คนก็ดันว่า ดันแท้ดันว่า ดันจนสิได้กัน ดันจนสิเป็นผัวเมียกัน ก็เป็นหมู่กันไปก่อนนะจ๊ะ เป็นหมู่กันนี่แหละ คบกันหมู่กันไปก่อน คือลาวเว้านั่นแหละ คบกันดูใจกันไปก่อนค่ะ ดูใจกันไปพู้นฮอด 80 ปี 90 ปีซะก่อนนะจ๊ะ <laughs> เว้าแล้วยืดยาว เห็นบ่ ซุมเจ้าพาข่อยเว้า ขึ้นมากับบ่าวแป๊บพี่น้อง ขึ้นมากับบ่าวแป๊บ เรื่องของเรื่องเนาะ เพิ่นลาพักร้อนนะ บ่าวเสือเพิ่นลาพักร้อนเนาะ ลาพักร้อนก็สิได้ยาวอยู่ ก็สิหลายมื้ออยู่ เพิ่นก็เลยลงมา เพิ่นก็เลยลงมาพักผ่อน พักผ่อนสมอง สิว่าแล้วก็ นางก็ถามเพิ่นหลาย ถือว่าหลายอยู่ นางก็ถามหลายอย่างอยู่ว่า เอาเป็นแนวใด คนในเมืองมันเป็นแนวใด คืออยากมาอยู่บ้านนอก คืออยากมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก หรือว่าอยากมาเรียนรู้อิหยังหลายๆ อย่างอยู่บ้านนอกประมาณนี้ มันดีหม่องใด นางว่า ตามที่นางอยู่ก็คือว่าบ้านนอก โอ้ย มันอึด มันแบบว่า มันก็สบาย มันก็โล่งอยู่ แต่ว่านางก็ว่าอยู่ในเมืองมันบ่ดีกว่าบ่ อยู่ในเมืองหลวงจั่งซี้ สังคมใหญ่มันสิบ่ดีกว่าบ่ การทำมาหากินสะดวกสบายกว่าจั่งซี้นะพี่น้อง อยากหยังก็เข้าตลาด ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็แล้ว จะประมาณนี้นะ คือว่าล่ะ สังคมใหญ่ลาวก็เว้าหลายอย่างอยู่ แต่ละมื้อก็สิเฮ็ดเวียกก็ปวดหัว ไปงานช้า ไปงานสวยก็รถก็ติด ก็ได้เข้างานช้า ถ้าเลิกงานค่ำเกินไปก็รถก็ติด แต่ละมื้อแต่ละเว็น แออัดอยู่แนวนี้เนาะ อยู่ในเมืองนะพี่น้อง เจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่น รถชนกอก รถชนกัน รถตำกัน แล้วเพิ่นก็ว่านะ แบบอยู่บ้านนอกมันก็โอเคอย่าง มันก็โปร่งนะพี่น้อง มันก็ อยู่นอก บ้านนอกมันก็ธรรมชาติ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ป่า มันก็โปร่งใสประมาณนี้นะพี่น้อง อากาศมันก็สิโอเคกว่าเนาะ อยู่บ้านนอก เพิ่นขึ้นเครื่องไส เพิ่นว่าเครื่องลงนี่ประมาณ 5 โมงบ่ เครื่องลง เครื่องมาฮอดนี่ก็ประมาณ 4 โมงครึ่ง แต่ว่านางมาฮอดก่อน นางมาฮอด 5 โมง แต่ว่ายังบ่เห็นเพิ่นอยู่ ก็จะนับประมาณอัน 5 โมงปลายๆ 5 โมงแลงปลายๆ พุ้นแหละพี่น้อง ยามมีโอกาสพุ้นแหละ จั่งสิขึ้นไปหาเล่นอยู่เวียง แต่นางบ่เคยไปจักเทื่อ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่เคยขึ้นไปเล่นเวียง เวียงจันทน์ก็เป็นเมืองหลวงเนาะ เมืองหลวงของประเทศลาว คล้ายๆแบบกรุงเทพฯจั่งซี้นะพี่น้อง แต่นางก็บ่เคยไปจักเทื่อ แต่เคยไปแบบไปชั่วคราว แบบไปบ่ได้ไปเที่ยว ไปปั๊มพาสปอร์ต หรือว่าไปเฮ็ดพาสปอร์ตเมื่อก่อนนะ แค่นั้น บ่ได้เคยไปเลาะไปเล่นไปเที่ยว แต่ว่าฮู้จักไผบ่ก็ฮู้จัก ลูกหลานอำมาลาก็เฮียนอยู่หั่น เฮ็ดเวียกอยู่ในเวียงจันทน์นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างก็หมู่ก็เฮ็ดเวียกอยู่แถวเวียงน่ะก็หลาย อย่างเป็นอ้ายฮักอยู่ในบ้านนี่ก็เพิ่นก็เป็นด็อกเตอร์อยู่ในเวียงจันทน์นะ ระยะโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่พุ้นใดพี่น้อง ไปเล่นไปเลาะก็ได้ ปีนี้ก็บ่ได้ดอก เพราะว่า <laughs> เริ่มลงไฮ่ลงนาแล้วเด้ เพิ่นมาก็สิ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่จักมื้อนะ แล้วแต่เพิ่นสะดวก เขาเจ้าก็มารอญาติเนาะ เมื่อก่อนบ่ได้มีเด้พี่น้อง ขึ้นมานะ บ่ได้มีหม่องนั่งเด้ เมื่อก่อนบ่ได้มี บ่ได้มีตั่ง มีโต๊ะ เที่ยวบินนะ เป็นบางมื้อก็จะมีรอบเช้าเนาะ รอบเช้า อันนี้รอบแลง มื้อละรอบ บ่ฮู้แนวใด ค่าเครื่องพี่น้อง ค่าเครื่องกะบ่ฮู้ว่าสายใดเด้อนี่ มันก็ ค่าเครื่องจากนี้ไปก็ประมาณ 1,400,000 นะ 1,400,000 75,000 ประมาณนี้แหละ มาแล้วจ้า มาแล้ว อร่อย มารับเพิ่นนี่หลายเทื่อเด้นอก สามเทื่อเนาะ ไปส่งมาส่ง ถ้าเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สิจำได้บ่ เพิ่นใส่เสื้อสีหยัง รถ อันนี้คือรถเอากระเป๋า รถแก้กระเป๋า เพิ่นมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อกับแม่เพิ่นสิบ่ถามบ่ล่ะเนาะพี่น้อง มึงไปไสคือดูแท้ ว่าสิว่า ไปแต่เทื่อคือหลายมื้อแท้ ว่าสิว่า เพิ่นมาเพิ่นก็น่าจะบอกแม่พ่ออยู่เนาะ เพราะว่านางก็เคย ตอนเพิ่นโทรมาหว่างบุญบ้าน บุญบ้านอ้ายเพิ่นน่ะ นางก็ได้เว้ากับแม่เพิ่นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่จ้ะ กับแม่กับป้าเพิ่น ใส่ละคือจำบ่ได้ โอ้ย ซูมเข้าใกล้แล้ว เหลียวเห็นเขาเจ้าก็สิผิดอีก แน่ เบิดแล้ว คนบ่หลายส่ำเนาะพี่น้อง ก็สิแม่นนี่แต่ว่าเที่ยวบินนี่แต่ว่าเฮือแนวใด คือยังบ่เห็นอยู่ ก็สิเที่ยวบินนี่แต่ว่าเวลานี่เนาะ อ๋อ ลงยังบ่เบิดนี่นะ เด้ผู้ เด้ผู้พี่น้องเสื้อขาวๆนะ ใส่แว่นตานะ นางสิลักลี่ก่อนพี่น้อง ลักลี่ถ่ายเพิ่นก่อน แน่เบิดเลย เรียบร้อย มีฮอดยาคู <laughs> ยาคูจ้า มาแล้วก็ต้องได้นั่งรอกระเป๋าอีกสักครู่หนึ่งเนาะ นั่งรอกระเป๋าอยู่โซนข้างล่าง เนี่ยก็จะรอกระเป๋าอยู่โซนนี้ ทางเข้ามานี่พี่น้อง อันนี้ทางขึ้น
แม่ใหญ่เป็นหยังครับ ไปวัด
เรามาแล้ว มาค่ำ มาหว่างเที่ยงนี่ เออ มาหว่างเช้า มาก็เลยพากันแวะกินข้าวข้างทางพี่น้อง ไก่อบโอ่ง บรรยากาศริมทางจ้ะ ไก่อบโอ่ง เปิดแต่จักโมงไง เริ่มเปิดแต่เช้าเลยเหรอ 6-7 โมงเช้าฮอดจัก อ๋อ 7 โมงเช้าฮอด 3 ทุ่มพี่น้อง 7 โมงเช้าฮอด 3 ทุ่มจ้ะ ก็หลายชั่วโมงเติบอยู่ หลายชั่วโมง ข้างในก็มีเนาะ เป็นไก่อบโอ่ง แล้วก็เป็นอาหารไทยก็มีพี่น้อง อาหารตามสั่งก็มีเนาะ อาหารตามสั่งก็มี ลาบก้อยก็มี หมูจุ่ม เนื้อจุ่มก็มีพี่น้อง เนื้อจุ่มก็มีจ้ะ เนื้อจุ่มก็มีจ้ะ ไก่เป็นโต โตละเท่าไหร่ 140,000 พี่น้อง อ๋อ
มีน้ำจิ้มให้เบิด
140,000 เนาะ แบบกินอิ่มหรือว่าสั่งใส่ถุงก็ได้ ประมาณนี้นะพี่น้อง สั่งใส่ถุงก็ได้
กินเลย เครื่องในครบชุด
นั่งใน เขาไปนั่งแล้วพี่น้อง บ่าวแป๊บกับบ่าวเสือเขาไปนั่งถ่านะ สั่งแล้ว เฮาสั่งไปแล้วตัวหนึ่ง ประมาณนี้พี่น้อง เป็นตากินบ่จ้า เดี๋ยวเข้าไปหานั่งกินข้าวกันพี่น้อง แม่นบ่เสือย่างหาเลาะนางก็จักเลย พี่น้องจ้า มาเนี่ยลาปาจากกันเด้อจ้า ก่อนอื่นขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า กระโดดสบายดีจ้า กินข้าวเรียก กินข้าวแล้วก็สิได้อวยเมือจ้า